Hi guys, สวัสดี everyone. I will show you about the criminal gang Nimo Thailand today, okay? เดี๋ยวเราจะมาทัวร์นะครับผม แก๊งขู่ฆ่าหรือว่าแก๊งแพนด้าหรือว่าแก๊งขู่ฆ่าหลายที่เนาะนอกนิโมในนิโมแล้วก็แก๊งยึดทรัพย์ของสตรีมเมอร์คนบริสุทธิ์ CID ล้างวิดีโอของตัวเองทิ้งหมดเลยนะครับ รวมถึงให้เด็กๆเยาวชนเปิดป้าย ให้ขอมันทั้งเงินสดทั้งเพชรนะครับ ให้เด็กไปขอเงินพ่อเงินแม่มาอัพป้ายให้มันหนักๆนะครับผม รวมถึงให้น้องน้องๆเขาเนี่ยมาเที่ยวละลานทั่วนิโมเขาเรียกว่าธุรกิจเครือข่ายสกปรกเนาะเพื่อที่จะได้หมิ่นประมาทคนอื่นที่ไม่ยอมร่วมวนกับแก๊งเขานะครับ รวมถึงคนวัยทำงานที่มีเงินแล้วก็สนใจในหัวข้อเรื่องเซ็กอะไรเงี้ยเหมือนกับประมาณว่า เอ้ยอยากโดนอ่ะโดนเอ้ยเท่าไหร่นะคืนนี้อะไรประมาณแนวนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของเขานะครับ ที่จะแลกกันแลกกันไปนะครับผมกับการได้คอส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเช้านี้มีอะไรบ้างที่เป็น blacklist WG got A. Okay guys, I am doing a game, alright? So I have, it's like a can, but it's not. Its name is WG. So all of this channel, little channel, all of the criminal channel Thailand right now. That I already told you a lot, and I will update always like this. Blacklist WG, you guys, I will show you. Here we go. เช้านี้ก็มีนะครับนี่เลยนะ ก็หัวหน้าแก๊งขู่ฆ่าเนอะก็กะขมนะครับ ตั้งแต่ที่เราได้พูดถึงในเรื่องของว่าในรายละเอียดว่าจะต้องจัดทัวร์นาเมนต์หนักๆ เพื่อที่จะปั่นยอด follow หิว follow แล้วก็ให้พวกแก๊งของตัวเองที่เป็นอาชญากรทั้งหลายเนี่ยไปรวมตัวกันอยู่ในเนี้ยเพื่อปั่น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 ยอด ในนี้ก็มีคนที่ชื่อโอมที่เป็นนักต้มตุ๋นก็อยู่ในช่องกะขมนะครับI will talk about this ROV game, alright? It have a one mode. It's called tournament mode. It can take the people 15 person per round. So กะขม is a main is a ring leader gang, alright? So she knows about public, about how she is really really hungry, follow so much, but she don't care. คือหัวหน้าแก๊งขู่ฆ่าคนเนี้ยกะขม MK สมิอะไรพวกเนี้ย TKG New Time เนี่ยก็คือไม่ได้แคร์ว่า จะทัวร์หิว follow อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาหิวจริงๆ คือเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่า มีอะไรต้องเสียแล้วอะที่ว่าแบบ รู้ว่าเรื่องกระบวนการทำงานของแก๊งเป็นยังไง แต่ว่าเขามองว่า คือเขาหิวเงินเขาหิวเงินหิวติดตามตอนที่ยังไม่เข้าคุกก็ ยังสามารถที่จะหลอกใครได้โดยปกปิดความจริงว่าแต่ละคนที่มาที่ไปในช่องแต่ละ member เนี่ยมาจากไหนได้ก่อเหตุอะไรไว้บ้างคดีอะไรไว้บ้างเนี่ยเขาก็กะจะกอบโกยคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยให้มากที่สุด เท่าที่ชีวิตเขาจะทำได้ ด้วยความที่น่าไม่ใช่น่าภูมิใจน่าสมเพชนะคะผม This person, right, is like a idol in the way bad way. It's like a can do everything for follow, for the money. She know everything, everyone know, but she don't care. She want everyone who don't know about everything about what she being, but she want the money, just money. Someone will don't know, that's okay. Someone don't know everything, that's okay. Come here, I will take it everything for you. โอเค เดี๋ยวก็มาดูว่ามียังไงตัวไหนมั่งนะครับ นี่ก็ตัวหัวหน้านะครับผม ก็ไม่อยากกดเข้าไปเลยก็ให้ดูแล้วกันว่ามีอยู่กันยังไงบ้างนะครับผม <laughs> อยู่กันแบบยังไงบ้างนะครับ นี่ก็จากลูกปลาเกมมิ่งเนาะ ก็หัวหน้าแก๊งขู่ฆ่านะครับ แฮปปี้ไข่โจก็ออกไปแล้วหนึ่งคลิปแล้วก็มันหน้ามันโหนกอยู่นะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อไปทุกวันนะครับ5เดี๋ยวเราระบุเลข ID เลยนะครับ คนที่เป็น blacklist WG นะครับ 559391712 นะครับผม 559391 712 is a blacklist WG. He will change the name a lot, that gang. แล้วก็เนี่ยครับ 650010027นะครับ 6500100027 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ตัวนักทำธุรกิจนะ เขาเรียกว่า ตัวไปเปย์ทุกช่องอ่ะให้ถึงเวล8เพื่อดึงคนจากช่องนั้นหนึ่งคือดึง follow ทั้งช่องนั้นมา สองคือเป็นตัวไปดึงเอาไปล่อพวกแบบว่า พวกที่แบบมาใหม่หรือว่าอะไรก็ตามทุกช่องอ่ะ ช่องที่มีผู้ donate ที่มีโล่แพงๆ โล่แบบสูงๆ แล้วจะได้ดึงมาเปย์เพชรวนทบที่ตัวเองออกไปดันพวกอาชญากรพวกเนี้ย นะครับ อันนี้ก็เฉาโฉมากนะครับ อยู่ใน SBM ด้วยเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้เอารูปใครขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็อย่าเพิ่งพูดว่าเป็นรูปเขาอาจจะไม่ใช่นะ พวกนี้มัน มิจฉาชีพอะเนาะ มืออาชีพอะเนาะ 45120 448 451 20448 นะครับ ก็ประมาณนั้น This one is a main for pay diamond first from every channel and one everyone one get the diamond back to this gang, bring everyone to this gang. It's a cyber stalking and cyber business. Okay, she will change the name, the picture always, but maybe it's not picture about this gang. I don't know, I'm not sure. ต่อมานะครับก็ IDP มั้งครับ 28221641นะครับผม อ๋อ ผมชื่อนุ้ย โอเค คนนี้ก็เป็นตัวหลักนะครับผม เป็นป้ายเลเวลสูงของ MKI Sami ด้วยนะครับผม ป้ายเลเวลสูงก็คือ 15 ขึ้นไปเนี่ยก็มีคดีทุกคนนะครับผม ร้ายแรงทั้งนั้นนะครับ คนนี้ก็เช่นกันนะครับผม คนนี้ก็เป็นคนที่ไปช่อง Naomi N ตั้งแต่ ID ที่1 Naomi N มี 5 ID เนาะ ไปพร้อมแก๊ง 40 กว่าคนเนี่ยแหละ ไปแบบพูดหยาบๆเลยแบบหน้าตัวเมียเต็มที่เลย ก็นี่ก็ไปพิมพ์เหมือนกัน ไปพิมพ์แบบประมาณว่า โอ๊ยมึงเก่งนักหรออะไรทำนองเนี้ย ความหมายประมาณเนี้ย เอา ID นี้แหละนะครับมาเม้น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ไปให้พักให้พวกตัวเองเนี่ย ล็อกเงินทั้งหมดของ Naomi N ที่ทำมาปีหนึ่ง แล้วก็ล้างวิดีโอทิ้งทันทีที่พวกมันมาข่มขู่ต่างๆนานานะครับ วันที่ช่วง20 ถึง 28 กรกฎาคมนะครับผมปี 2020 นะครับ This guy is a one of criminal in MKI Sami leader this gang and กะขม too. He come to my ID, my first ID, 2021 to 28 7 2020 last year, and then they come, right? So they lock my money one years. I'm doing all keep it in that account. They take the money all from my account and delete all video that they doing with me on live stream.
แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ทำการ cyber stalking ที่ ID ที่ 5 ID ปัจจุบันของน้อง OBN เนี่ยถี่มาก มา follow ออกมาปั่นปั่นปั่นแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ครับตอนนั้นที่แจ้งไปตลอดแล้วว่าตั้งแต่ขู่ฆ่าคือห้ามมาแตะต้องมายุ่งเกี่ยวกับ WG อีก This guy come to my present ID ID 5 come a lot. This month is a lot. Come and follow, unfollow, follow, unfollow like that. I already told I don't want because they do a lot with people. ดูนะครับ 5201515519 520151519 นะครับ นี่ก็เป็นพวก IDP ครับ เอาไว้ปั๊มเวล รูปกะขมกะขม picture 23099037 นะครับ 23099037 This is กะขมกะขม leader criminal gang in Thailand. She have two ID. This another one ID for make money more. Main ID is a T2N clan, alright? This is a BM agency clan. She want to get a lot from two or more for take the money from agency, different agency. 694862897 694862897 หมดนะครับ หมดนะครับ ID รองที่แบบเอาไว้ได้เงินจากทุกสังกัดทำเป็น2 ID ทั้งหมดนี้นะครับ ที่ตามมายัน ID รองนี้นะครับ ตัวจริงหมดนะครับ blacklist ของ WG หมดนะครับ และทุกช่องที่ไม่ต้องการโดนขู่ฆ่านะครับ ทั้งนอกใน Nimo แล้วก็ไม่ต้องการความรุนแรงนะครับ All of this second ID กะคม is a criminal and blacklist WG ก็จะมีอย่างตัวนี้ก็จะไปทำหน้าที่ไปหลอกคนที่มาใหม่stream ใหม่ก็เป็นเป้าหมายนะครับ ช่องอามีบ้านะครับ ไปหลอกเป็นแอดมินแล้วก็เปเศษเพชรให้ แล้วก็ให้เขามาเปิดป้ายกลับที่กะขมเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือตามกระบวนการที่ได้บอกไปนะครับ แล้วก็คนนี้ก็เป็นช่องขู่ฆ่าโดยตรงนะครับผม ช่องขู่ฆ่าโดยตรงนะคะผม แล้วก็คนนี้นะคะผม แล้วก็คนนี้ก็เป็น นักต้มตุ๋นนะคะผมตัวหลักเลยนะครับ ที่มาต้มตุ๋น WG ขอเงินไปหมดเลยนะครับไล่เลี่ยรายเงินคนนะครับ คนที่เดี๋ยวจะทำคลิปสารคดีสัตว์แยกให้นะครับผม แล้วก็มา cyber stalking นาโอเมียน2-3วันก่อนด้วยนะครับ This guy is take the money in WG a lot and get and give the money to this gang. This is number one criminal in NimoThai. He stand by on GZ9 channel, criminal channel. He go to everywhere for hey, asking for a hey, please let me be your admin and take personal contact and keep contact with donation, the donation person and he want to be a president Nimo Thailand. Try to doing contact with every channel for benefit. His name is Om 676846027นะครับ นี่ก็มา Cyber Stalking ID นะครับผม เมื่อ2-3วันก่อนที่ช่อง Naomi N ช่องที่ 5 นะครับ ID ที่ 1 ก็มาประจำมาให้ข้อมูลที่โกหกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปทำสารคดีสัตว์แยกนะครับ นี่ก็ ID ผีมันนะครับ This is he again over and over and over again นะครับเนี่ย Honey Honey Nimo Thai Honey Channel is a leader of criminal gang too. คนนี้ก็ใช่นะครับ ใช่หมดนะครับ ถ้ามาถึงเนี่ย LPG ลูกปลา Gaming LOOK GAMING เนี่ยถือป้ายวนหมดนะครับ นี่ก็เป็นเนี่ยแหละครับ ชีวิต นี่ก็คือนายพลโตโร่นะครับผม ที่มา cyber stalking ช่อง God AMN นะครับ WGMN นะครับผม This is a cyber stalking WGMN God AMN too. นายพลโตโร่ I already doing a clip on YouTube before and he changed the name instantly. ก็เหมือนเดิมครับ พอคลิปลง YouTube ก็ทำเป็นเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับ 40882463 นะครับ บุคคลนี้เนี่ย พอช่วง ก่อนปีใหม่นะครับ MKI สมิเนี่ย ก็ส่งคนที่ถือป้ายมาพิมพ์ในช่อง Naomi N มาหลายวันเลย มาหลายวันต่อๆกันเลย มาจิกจิกจิกมาปั่นนะคะผม แล้วก็ขอเข้ากลุ่ม ไลน์ Naomi N แล้วก็มาพิมพ์ว่าอีสารเลวอีสารเลวอีเหี้ยอะไรประมาณนี้นะมาปั่นในหน้ากลาง stream ไลฟ์สดด้วย พวกป้ายที่แบบ เพิ่งรู้ว่ามันมีวงการสกปรกตัวนี้ด้วยแล้วอยากทำอยากเป็นขี้ข้าเขาอะไรเงี้ย ก็เปิดป้ายเวล1เวล2อย่างเงี้ยแล้วก็มาหาเรื่องมาพิมพ์ แล้วก็เอาไปพิมพ์ในช่องให้พิมพ์ในช่องของ MK Asami มันเป็นแผนนะเนาะเพื่อที่จะให้ดูเหมือนกับว่า เกิดอะไรบางอย่างขึ้น เหมือนกับว่าดูเหมือนกับว่าได้เรตติ้งได้แบบได้ตอแหลสดอะไรเงี้ย MK Asami ก็ตอแหลสดไปว่าเอ้ยนั่นอะไรก็ว่าไปโดนมาโดนมาอะไรก็ได้พูดแบบตอแหลไปเรื่อยๆตามคอนเซปต์15ครั้ง15ครั้ง300,000อะไรก็ตามนะเกาะคนดังอะไรเงี้ย เพราะว่าพวกมันมีแต่อาชญากรที่วนเวลกันเองอะครับแล้วก็มีแต่เด็กที่แบบเพิ่งรู้ข้อมูลแล้วก็อยากไปเป็นขี้ข้าอะไรเงี้ย ก็แล้วก็คนที่มันล่าเองแต่ละช่องด้วยคือ ไม่มีอะไรดีเหลืออะไรครับมีดีอย่างเดียวก็คือที่เหี้ยแค่นั้นเอง ก็หลังจากที่มันเอาคนเนี่ยมาพิมพ์ว่าสารเลวสารเลวในกลุ่มส่วนตัวของนาโอมิเอ็นแล้วก็ในกลางไลฟ์สดเนี่ย ก็ชื่อ MTR เทพไก่อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไอคนเนี้ยบุคคลเนี้ยก็คืนนั้นตอนนั้นเลยเนี่ยก็ให้มัน 5,000 เพจ นะครับตามคลิปได้อันนี้ได้โพสต์ไปแล้วแล้วก็นายพลโตโร่ด้วยให้อีก 15,000 อีกหมื่นกว่าใช่รวมแล้วเนี่ยได้กำไรไป 20,000 ทันที ตามคอนเซปต์นี้เคยโพสต์ในเพจ นาโอมินหลายรอบแล้วนะ NAOMIN N ตัวใหญ่นะครับใน Facebook ที่ใช้ step เนี้ยมา1ปีได้ครั้งหนึ่งก็เป็นหมื่นเป็นหมื่นแล้วก็เลเวลจะเด้งเลย คือแบบจะฉาวขึ้นมาเลยในทางเร็วๆนะดังในทางเร็วๆก็คือ feed ขึ้นเลยว่า เลเวลขึ้น up อีก1เวลแต่เขาภูมิใจนะ ที่เขาได้ทำแบบนี้คือหรือเขาจนตรอกก็ไม่รู้นะครับก็เรื่องของเขานะครับ เราไม่มีสิทธิ์ต้องมาปกป้องคนผิดเนาะ บับเบิ้ลนี่ก็อยู่ช่อง SB Me ด้วยนะครับ ก็อาการหนักมากนะคนนี้ เป็น cyber stalking ด้วย 87585582 นะครับพวกนี้คือตัวแบบตัว main ที่แบบ ร่วมหัวจมท้ายแบบ ต้องเป็นเศรษฐีให้ได้ไม่ว่าจะต้องเร็วแค่ไหนเนี่ยที่อยู่ใน ID รองของกาคม อันนี้384681212 384681212 อันนี้ด้วยนะครับ590027844คนนี้ไม่รู้ว่าเขารู้ข้อมูลหรือยังนะครับ เดี๋ยว จะมี ทำสารคดีย้อนหลังหมดนะครับอันนี้ก็มาแม้กระทั่งรับไข่ช่อง Naomi N ID ที่5นะครับประสาทนะครับ อาการหนักมากทุกตัวนะครับผมนี่ ID ที่5นะครับพุ่งพ่านแบบกลัวความแตกนะครับผมกลัวลูกค้ารู้ความจริง6261755นะครับ นี่อาการหนักนะครับแบนไปน่าจะเป็นปีแล้วนะครับผมก็ยังมาทุกวันนี้ก็ยังมานะครับ เดือนนี้ก็มานะครับเดี๋ยวจะแนบหลักฐานให้ดูหมด KQ นี่ก็ถึงกับ Cyber Stalking on my YouTube KQ ก็มันหน้ามันโหนกมากนะครับ ว่าสามารถพิมพ์อะไรในช่องใครก็ได้ ทั้งโลกเนี้ย คือกูใหญ่มาก คือกูจะพิมพ์แบบเสียหายอะไรก็ได้ โดยที่แบบแค่ว่าหัวหน้ากูอ่ะช่องยังอยู่กูก็คือจะเอาส้นตีนยัดปากใครก็ได้ เพราะว่ากูเก่ามาก กูใหญ่มาก พ่อกูแบบเป็นประธานาธิบดีระดับโลกอะไรเงี้ยนะครับ มั่นใจในเรื่องผิดๆนะครับ เด็กกระโปงอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยไปกลางอยู่ใน YouTube นะครับ ดิ้นดิ้นดิ้นอะไรก็ไม่รู้ พูดอะไรก็ไม่รู้โกหกทุกคำนะครับผมตอแหลทีมงานตอแหลแห่งชาตินะครับผม 2844839นะครับผม อันนี้ก็น่าจะรู้มั้งครับ เห็นดอลลาร์มานานแล้วนะครับ แต่จะออกไม่ออกก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็การหนักเหมือนกันนะครับ การนอตตัวหลักนะครับ 704270556นะครับ ตัวไหนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปอะไรนี่เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา นี่ก็ตัวหลักนะครับ 19310726นะครับ นี่ก็เปิดป้ายวนทุกช่องเลยนะครับผมหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นดารานะครับผมจากการโทรหลังไมค์กันทุกวี่ทุกวันนะครับผมว่ามีเป้าหมายร่วมกันนะครับ หลอกแดกให้ได้ทั้งนิโมนะครับผมโดยที่ไม่ต้องรู้ความจริงนะครับ 15245763นะบางทีอาจจะเป็นคนเดียวกันหมดเลยนะครับ แค่ทำหลายๆ ID มาดันกันเองนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นนะครับ ส่วนเลเวลที่ได้คือ 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมี gift box ก็เลยมีงบเท่าเดิมครับผมแต่ gift box ดันเอาก็เลยได้คนละ 5-6 เวล ถ้าก่อเหตุกับนาโอเบียนก็ได้เพิ่มอีก 2-3 เวลถึง 5 เวลในวัน 2 วัน 3 วัน โอมอีกแล้วนะครับ โอม again you see you see <laughs> 3 ID right now อันนี้ก็น่าจะมีสักคนนะคะไปหาเขาที่ช่องเพื่อที่จะดึงมานะครับ อาจจะยังไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้ก็มา Cyber Stalking Naomi N yesterday เมื่อวานนะครับ 92786024 นะครับ 3839870 นะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับว่ารู้หรือยังนะครับ คนนี้อีกแล้วนะครับ ไม่จบไม่สิ้นนะครับ Get นะครับ ก็คือ GGG Gaming ก็เป็นตัวคนที่ช่องที่ชื่อ Arthur เนี่ยนะครับผมก็ได้เข้ามาหา Naomi N นะครับ ที่ ID หลักนะครับ Arthur Channel came to me in main ID and told me about please send a video that wanna kill you about this gang to me please. So when I already sent, they already watching and told, oh, that's a fucking fucking criminal Thailand. And then that evening he come to apply a fan ticket this gang and so proud of this one. And He let the gang to GGG Gaming to be a admin ก็คือคนที่ชื่ออาร์เธอร์เนี่ยก็มาที่ช่อง ID หลักของ Naomi N นะครับ แล้วก็มาบอกว่าขอดูข้อมูลหน่อยว่าวิดีโอย้อนหลังที่ว่าขู่ฆ่าครั้งแรกเนี่ย 14 พค ปีที่แล้วเนี่ย 2020 เนี่ย แบบไหนไหนไหนพอดูเสร็จแล้วก็มาอาร์เธอร์ก็มาพูดว่า โอ้ยมันเลวมาก มันไม่ใช่คนเลย มันชาติหมามาก ไม่มีวันได้แดกผมเลยแบบผมรับไม่ได้เลยอะพี่ แล้วพอตอนเย็นปุ๊บก็ไปสมัครป้ายแฟนคลับของช่องขู่ฆ่าโดยตรงเลย แล้วก็ให้คนเนี้ย มาเป็นแอดมินของช่อง GG Gaming เพื่อที่จะได้อย่างน้อยก็คือความหวังของพวกเนี้ยที่เข้าร่วมทั้งที่รู้อะโดยเฉพาะรู้นะก็คืออยากได้เลเวลช่องอยากได้เงินฟรีโดยที่แบบไม่ใช่อยู่ในช่องเฉยๆแล้ว stream เกม แต่ว่าอยากได้แบบไม่ต้อง stream เกมอะไรทั้งสิ้นเลยแค่อยู่ในเครือข่ายก็มีคนเอาเพชรมาให้นะครับไม่ว่าจะต้องอยู่ในดังในด้านเร็วก็คือไม่เป็นไรนะครับ มันจะลิงก์ถึงกันหมดนะครับ นี่พวกลูกน้องนะครับ คนนี้ก็อาการหนักอยู่นะครับคนนี้ตัวจริงนะแบ็คลิสต์นะครับ 83485369 นะครับ คามุย ไม่ต้องไปไอ้นี่นะครับ ดูเลข ID นะครับ โอเคนะครับ กลับมานะครับ อันนี้นะครับ ก็แก๊งขู่ฆ่าวันที่ 14 พคเลยนะครับ 2020 ที่มาขู่ฆ่า ID หลักเมียนที่บอกว่าจุดประสงค์เขาที่เขาพูดก็คือเขาพูดว่า เขาไม่ต้องการพบตำรวจหรือว่าต้องการจบเรื่องนี้ เขามีพรรคพวกอยู่ในเป็นแอดมินอยู่ในนีโมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเนี่ย ขอเอาแค่ว่า เมื่อไหร่ที่แก๊งดูกูจะดังกว่ามึงคนเดียวให้ได้ นั่นก็หมายความว่า กูต้องการให้มีคนเสียชีวิตในเรื่องนี้ เขาได้พิมพ์มาถือป้ายแฟนคลับเลยนะ บอกว่ากูต้องการให้มีคนเสียชีวิตในเรื่องนี้เท่านั้น พวกกูต้องดังกว่ามึงให้ได้ มึงคอยดู แล้วก็บอกว่าตำรวจไทยเนี่ยไร้ความสามารถกระจอกที่จะจับพวกเราได้ เพราะว่าเรามีคนที่รู้จักในนิโม เราใหญ่มากๆ เรายิ่งใหญ่มาก ไม่งั้นเราไม่เอาป้ายหลักๆเนี่ย มาหมิ่นประมาทคนไปทั่วแบบนี้หรอก แล้วก็บอกว่าช่องนี้หรือว่าใครก็ตามที่พวกป้ายเวลต่ำๆอะไรเงี้ย เป็นพวกจน พวกแบบควายๆจนๆ แบบเด็กนักเรียนเออๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คนนี้ก็ stalking ไปทั่วนะครับผม This guy is eating me about want to kill me last year the first time นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ กว่าจะมีวันนี้ทีละ XP XP ก็ ก็นะครับ ทำนาบนหลังคนจับเสือมือเปล่าแล้วก็ ทำงานเหยียบบนซากศพโครงกระดูกของคนนะครับ ในวงการเกมเพื่อที่จะขึ้นไปแบบ อยากจะขึ้นไปหายใจข้างบนโดยที่แบบทำงานสุจริตอยู่แต่ในช่องตัวเองรอคนมาโดเนทโดยธรรมชาติเลิก stream ก็แยกย้ายเพื่อให้คนอื่นไปพักผ่อนแล้วเจอกันแค่ใน stream นะ ถ้าเขาพอมีเงินก็มาให้บ้างก็ได้ก็แล้วแต่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อยากได้ทางลัดที่เร็วที่สุดที่ดังในทางเร็วที่สุด วันนั้นก็วันที่มาขู่ฆ่าก็ได้ถามว่าจะแบบนั้นใช่ไหมเขาบอกเอาแต่ดังในทางเร็วยังไงก็ได้เอาหมดนะครับ โอเค ก็ นะครับ CDB เนี่ยหมดนะครับเป็นพวกน้องๆนะครับช่องนี้ เนี่ยก็มาทำเหมือนแบบ ทำให้คนดูรู้สึกว่าเป็นแก๊งที่แบบเป็นนักแข่งหรือเป็นดาราด้วยกันตั้งแต่เกิดแล้วก็แบบ เป็น ญาติในบ้านเดียวกันแล้วก็แบบทำให้ว่าช่องลิงก์กันคนที่โหลดแอปมาใหม่ก็จะรู้สึกว่าอ้าวนี่เขาเป็นญาติกันแท้ๆหรอแบบ100คนนี้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำให้ดูเหมือนมีโล่เยอะเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่แล้วก็จะพยายามเปลี่ยนป้าย เป็นป้าย CDB คนนึงป้ายกะขมคนนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้มันดูเหมือนกับว่ามีจากหลายดาราแต่จริงๆแล้วเนี่ยนี่เทคนิคนี้ใช้ประจำนะครับจริงๆแล้วคือแบบเพื่อให้มันดูเหมือนกับว่าเอ้ยมันมาจากคนละช่องนะไม่ใช่ว่าแก๊งเดียวกันแบบนั้นอย่างนั้นอะไรอย่างงี้ นะครับตัวนี้ก็ที่ไปช่องอามีบ้าเนาะ เสิร์ชเอาอ่างมอม้าสระอีวักบอใบไม้สระอานะครับผม ไปล่อขอเป็นแอดมินมาขยายเครือข่ายธุรกิจ ขายตรงเหมือนเดิมแล้วก็ประเด็นก็คือให้น้องเขามาจ่ายเงินกลับ ซึ่งเขาก็มาจ่ายแล้วในช่องกาขมเมื่อคืนนะครับ ก็อยู่กันไปแบบนี้นะครับ ก็คนมาใหม่ก็จะไม่รู้นะครับผม นี่ก็ น่าเลือดพอควรนะครับผม 4-5 วันอันนี้เป็น Cyber Stalking God AMN TKG New Time From the first has just 13 fan club right now 21. He want to take everything from this gang to his channel. ก็ไอตัวนี้ก็หน้าตัวเมียเหมือนกันนะครับก็ไม่มาที่ช่องเราโดยตรงเนาะ นาโอเมียนก็ไปที่ช่องของ God AMN เนาะแล้วก็ ไปปั่นพร้อมกับทีมงานของเขาอีก2ตัวนะครับผม ตั้งแต่วันที่16กุมภาพันธ์แล้วจากนั้นก็ รีบหน้าด้านมายัดเงินให้กับช่อง MKI Sami นะเพื่อขอเป็นขี้ข้าอย่างเป็นทางการนะครับผม แล้วก็ได้ผลประโยชน์ไปทันทีก็คือพนักงานของทางแก๊งอาชญากรเนี่ยก็ไปเปิดป้าย 7-8 ป้ายให้ความหิวโหยของพี่แกนะครับผม ก็ผลประโยชน์ที่ได้ไปก็ตามนี้นะครับ ที่ไปทำกับ MN ไว้นะครับ นั่นก็คือ เปิดป้ายเวล8นะครับผม หัวหน้าแก๊งขู่ฆ่า แล้วก็นี่ขี้ข้ากากขมนะครับผม 6555814 TKG New Time got a benefit instantly when he cyber stalking got AMN 1 Fern 451 20448 2 3 4 3คนแล้วนะครับ 4นะครับผม 6 8 6 8 5 0 1 4 4 1 5 ซึ่งแก๊งนี้จะชอบบอกทุกคนในแก๊งว่า ยิ่งมีจำนวนมากเลยทำผิดแค่ไหนก็ได้นะครับผม เหมือนกับว่าถ้าคนทั้งโลก50 ล้านคนข่มขืนพ่อแม่ใครก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันจำนวนเยอะเขาทำกันก็คือ ได้นะครับผม <laughs> คนนี้ด้วยนะครับ 14882488นะครับ นี่ก็อยู่ช่อง SBME ด้วยนะครับ 24514396นะครับ อันนี้นะครับผม 9734483นะครับผม อันนี้ก็ที่มาพิมพ์หยาบๆพิมพ์แบบหมิ่นประมาทในแม้กระทั่งใน YouTube ของ Naomi N นะครับ ไปดูได้เลยนะครับ มีคลิปของเขาโดยเฉพาะนะครับ 36360582นะครับ ไม่รู้มันหน้ามันโหนกในความเร็วมาจากไหนนะครับ ไปดูได้เลยนะครับผม เป็น Cyber Stalking มายัน ID ที่5เลยนะครับ ก็ นี่นะครับเขาอยู่กันแบบนี้ ก็ได้ป้ายไปด้วยนะครับเลเวล3นะครับ อย่างที่น้องเขาหน้าเงินมากพอที่เขาจะ ทำนะครับผม เท่านี้นะครับไม่ เท่านี้นะครับ เราจะไปดูจำนวนช่องก่อนนะครับ ที่ตอนนี้ แก๊งขู่ฆ่าอยู่นะครับ ว่า มีใครอีกนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ Blacklist WG นะครับ เดี๋ยวทุกรายละเอียดเนี่ยเรามีรูปภาพตอนนี้ 9,000 กว่าภาพแล้วก็มีคลิปด้วยนะครับ จะทยอยลงเรื่อยๆเนาะ นี่นะครับ CGG Gaming นะครับผมชื่อนุ้ยนะครับเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับ บอมบี้อะไรนี่ก็ 50-50 นะครับ มีคนมาเป็น Cyber Stalking จากช่องนี้เยอะนะครับ กลางๆนะครับ Baby ทารมลกเนี่ยก็คือหนึ่งในคนที่มาขู่ฆ่าวันที่ 14 พคเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ก่อนนะครับ ก็คือสถานะก็เหมือนกับของ MK ไอสมิตอนเนี้ยที่มันหน้ามันโหนกว่าฆ่าคนแล้วยังมีหน้ายืนอยู่ตรงนี้แล้วคิดว่าต้องมีคนที่ไม่รู้เรื่องกูบ้างแหละ ก็จะได้กอบโกย อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ แค่คนละเวลา โอเคค่ะเท่านี้นะ Thank you guys. I will update always about this gang, okay? Blacklist WG. Bye bye.